สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันมื้อนี้อยู่นานะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสวนกล้วยนะครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องไปตัดปลีกล้วยแล้วก็ไปค้ำกล้วยนะครับ เพราะว่ากล้วยมันพอค้ำแล้วประมาณหกเจ็ดต้นนี่แหละครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปค้ำต้นกล้วยกัน เดี๋ยวผมสิบอกวิธีการบ่มกล้วยหอมอยู่ด้วยนะครับ ว่าบ่มจั่งใด เดี๋ยวผมสิตัดไปบ่มอยู่ แต่ว่าก็คือสิเป็นคลิปต่อไปพุ้นนะครับ สวนกล้วยนี่แต่เก่านี่ก็เป็นไฮ่นาแบบนี้เลยครับนี่ เป็นไฮ่นาแบบนี้เลย มาเปลี่ยนจากไฮ่นาเป็นสวนกล้วย เฮ็ดได้คือกันนะครับเด้อ งามคือกันพุ้นนะ อันนี้พ่อกำลังไถนา เหลือไฮ่เดียวไฮ่สุดท้าย อันนี้ก็จ้างรถอันนั้นเขาเจ้ามาไถ รถสีส้มมาไถ อันนี้เหลือไฮ่เดียว เคิ่งเดียวเท่านั้นครับไฮ่นี่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดซอยพ่อ เพราะว่าฉีดวัคซีนเพิ่งมา มื้อนี้มื้อที่สองครับ เพิ่นว่า 3 มื้อก่อนว่าซั่น 3 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งครับ ค่อยให้เฮ็ดงานหนักได้ โอ้ย เบิ่งครับพุ้นนะ งามแฮงเด้ ชึบ ไล่กันเบิดเลยครับพุ้นนะ งามคัก ไปครับ บุเข้าไป หน่อกล้วยก็ปาดออกเบิดแล้ว ช่วงนี้ฝนตกดี หน่อกล้วยก็เกิดเร็ว ระบายน้ำให้มันทันนะครับเด้อ ถ้าระบายน้ำบ่ทันต้นกล้วยเฮาจะเหลืองนะครับ โอ้ย งามแฮงพุ้น สวยงามมาก สวนนี้หน่อผมได้มาน้อยๆหนึ่งเด้ ถ้าพี่น้องท่านใดติดตามผมตั้งแต่ปลูกกล้วยทีแรก หน่อน้อยๆหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ผมยังใส่ปุ๋ยสูตรเสมออยู่นะครับ 15-15 ปุ๋ยขี้งัวก็ใส่ได้คือกันนะครับ ช่วงนี้ฝนตกดูผมบ่แนะนำให้ใส่หลายนะครับ โอ้ย อันนี้แตกปลีแล้ว งามเด้พุ่น สิได้ค้ำแบบต้นที่มันแตกปลีนะครับนี่ มาค้ำกันเลย มาครับ มาเบิ่งต้นนี้ครับ ต้นเตี้ยเตี้ย สูงกว่าหัวผมหน่อยเดียว ทำความสะอาดข้างบนนะครับ นี่ใบธง แบบนี้ปาดออกไปเลย ชึบ อันนี้ก็เอาออกนะครับ นี่ ดึงออกไปได้เลย มาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นต่ำๆ นะครับ ไม้จะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ อยู่ข้างเครือกล้วยแบบนี้นะครับเด้อ เบียดกันมาแบบนี้เลย มาครับ มาเบิ่งทางนี้ โอ้ สะออนบักฮุ่ง บักฮุ่งเตี้ย บักกล้วยก็เตี้ย มันอยากให้พี่น้องเบิ่ง บักฮุ่งงามๆ ต้นน้อยๆ ดกกากสากอยู่ พุ้น เต็มต้นเลย นี่ครับ บักฮุ่งน้อย สวยงามขนาดเลย ตัดปีกันเลยนะครับ ตัดเคิ่งก็ได้ หรือว่าจะตัดแบบนี้ก็ได้นะครับ บ่ต่างกันนะครับ อุ๊บ ตัดแล้วก็เอาข้างบนนี้มันออกครับ พ่อไถนาอยู่ เสียงดังจักหน่อยนะครับเด้อ ปึ๊บ เอา ครับ เรียบร้อย ไปครับ ไปตัดกล้วยกันเลยบัดนี้ อ๋อ ครับ นี่ครับ ถ้าต้นใดมันสูงนะครับ ให้เอาไม้ค้ำออกเลยนะครับ ปาดออกไปเลย วับ เอาออกไปเลย เวลาจับนะครับ มือเฮาสิจับอยู่ประมาณนี้นะครับเด้อ จับอยู่ประมาณนี้แล้วก็ดึงลง ดึงลงแบบนี้แล้วก็เอามีดฟันเลยนะครับ ครับ เรียบร้อยเครือหนึ่ง นี่ถ้าบ่ห่อนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เห็นบ่ ฮังนกจะมาเฮ็ดฮังอยู่นี่ นกจะมาเฮ็ดฮัง เว้าถืกเว้าผิดแท้ มันกันเผื่อมีงูน้อย มือจกระวังจักหน่อยนะครับเด้อ มันมีฮังนกเผื่อมีงูน้อยอยู่ทางใน โอเค เรียบร้อยครับ มาเครือนี้ครับ อีกเครือหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขุดหน่อออกแล้วนะครับ นี่นะครับเด้อ สาเหตุที่เป็นหยังกล้วยหอมคือบ่ให้ขุดหน่อก่อนนะครับ เนี่ย เบิ่งนะครับ ถ้าขุดหน่อเลย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะล้มนะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่า กล้วยหอมมันสามารถขุดหน่อแยกหน่อได้เลยว่าซั่น ถ้าเกิดหน่อก็แยกได้เลยนะครับ มันต่างกันนะครับเด้อ กล้วยหอมกับกล้วยสวยงามนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่ากล้วยแบบกล้วยด่างกล้วยหยังนะครับ มันเกิดหน่อแบบนี้แล้วเพิ่นก็ขุดออกเลยนะครับ อันนี้เฮาเป็นกล้วยกินหมากนะครับ บ่แม่นกล้วยสวยงามนะครับ เบิ่งเวลามันเกิดหมากมา มันจะเฮ็ดให้ต้นเฮาล้มทันทีนะครับ ถ้าเฮาขุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตัดเครือกล้วยออกก่อนนะครับ ค่อยขุดหน่อออก เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผมครับ โอ้ย บ่ายโมงแล้วหิวข้าว สั่นทดๆ เลย มื้อหน้าค่อยจะพาพี่น้องมากบเหง้ากล้วยเด้อครับเด้อ แก้ปัญหากล้วยหอมที่มันโคนมันลอยนะครับ นี่ แบบนี้ มันลอยขึ้นนะครับ เราต้องกบนะครับ แบบนั้น เอา ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับผม สวัสดีครับ